ตัวหนึ่งนะครับ วัดแรงดันบรรยากาศ ในท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้วัดความดันบรรยากาศภายนอกครับ วัดภายนอก วัดภายในท่อร่วม ไอ ดี สองตัวนี้นะครับ มันจะทำการ difference กัน difference กันคืออะไรครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนสถานที่หรือว่าจุดที่เราอยู่นี่ครับว่านี่ครับแรงดันภายนอกนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือวัดแรงดันภายนอกได้เท่านี้ แรงดันนี่ครับในท่อร่วม ไอ ดี นี่ครับวัดได้เท่าไหร่ก็จะมา difference ครับอย่างสมมุตินะครับตัวนี้อาจวัดได้หนึ่งตัวนี้วัดอาจได้สองก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะเหลือค่าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับนี่ครับคือความสำคัญของ ตัววัดเซ็นเซอร์สองตัวนี้ครับมันก็จะ diff กันเพื่อให้การ จ่ายนี่ครับน้ำมันถูกต้องที่สุดเห็นไหมครับ มีทั้งวัดแรงดันภายนอก วัดแรงดันภายใน วัดมวลอากาศนะครับ เพื่อไปคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมันให้แรงดันนี่ครับมาถูกต้องเพื่อให้ส่วนผสมนี่ครับ